วิธีทำกำไรโดยที่เราไม่ต้องเทรดด้วยการ staking บน Exchange Binance อยากรู้ทำยังไง ไปดูคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการ staking ใน Exchange Binance นะครับ ซึ่งเป็นอีกวิธีการหนึ่งเราเนี่ยสามารถสร้างกำไรนะครับ หรือว่ามีปันผลเนี่ยจากการ staking เนี่ยโดยที่เราไม่ต้องเทรดได้ด้วยนะครับ ก็คือ Binance เนี่ยมีฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ให้เราเนี่ยสามารถออมเงินนะครับ ในระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเนี่ยก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ ในคลิปก่อนนะครับผมได้สอนในเรื่องของการออมเงินไปแล้วนะครับผมแต่ในคลิปนี้เนี่ยจะมาสอนในเรื่องของการ staking นะครับซึ่งความแตกต่างมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ อันดับแรกนะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำก็คือสมัคร Exchange Binance ก่อนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่ได้สมัคร Exchange Binance นะครับก็สามารถสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับพร้อมกับส่วนลดพิเศษในเรื่องของค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 10% ตลอดชีพด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่เพิ่งสมัครใหม่นะครับและยัง KYC ไม่ผ่านเนี่ยหน้าจอมันอาจจะไม่ได้ขึ้นแบบนี้ ทุกคนจะต้อง KYC ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตั้งค่าเบื้องต้นเล็กน้อยนะครับในการที่มันโชว์เป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับซึ่งในคลิปการสมัครเนี่ยผมก็ได้ทำการสอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับวิธีการ staking นะครับเราก็มาเข้าตรงเมนูคำว่า more ตรงนี้ได้เลยนะครับอื่นๆตรงนี้นะเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า finance ตรงนี้นะครับผมและมันจะมีเห็นไหมเขียนว่าการออมนะครับแล้วก็ staking นะครับเราจะอยู่ในโหมดของตรงนี้นะครับวันนี้เราจะมาพูดกันในส่วนของคำว่า staking หรือว่าในโหมดตรงนี้นั่นเอง เราก็กดคลิกเข้าไปเลย พอเข้ามาหน้านี้นะครับผมอธิบายนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับว่าการ staking เนี่ยมันคืออะไรนะครับการ staking เนี่ยก็เหมือนกับว่าการที่เรานะครับนำเงินของเรา หรือว่านำเหรียญของเราเนี่ยเข้าไปใช้บริการในเรื่องของ Finance นะครับหรือว่าในการกู้ยืมเงินต่างๆ คือหลังจากที่เรานะครับทำการปล่อยกู้เงินเข้ากับทางระบบของ Binance เนี่ย Binance เขาก็จะนำเงินของเรานะครับไปบริหารจัดการนะครับแล้วก็จะให้เงินปันผลของเรามานะครับกลับมาอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเหรียญเลย อย่าง ADA นะครับเราจะได้อัตราดอกเบี้ยรายปีอยู่ที่ 17.79 ต่อปีนะครับแล้วก็จำนวนล็อกขั้นต่ำเนี่ยก็คืออยู่แค่ 0.1 ADA เท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่แบบถูกจริงๆนะครับสำหรับวิธีการนี้ ในส่วนของการ staking แบบนี้นะครับมันจะต้องทำการล็อกเงินด้วยนะครับอันนี้ก็คือข้อเสียของมันนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการล็อกเงินแบบนี้นะครับมันก็เหมือนกับว่าการที่เราฝากเงินประจำนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นรายปีขนาดนั้นนะครับมันจะมีแค่ ให้เราเลือกนะครับ15 วัน 30 วัน 60 วัน 90 วันแค่นั้นเองนะครับไม่ได้แบบ ฝากประจำแบบ 4 ปี 5 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ได้นานขนาดนั้น อันนี้ก็คือความหมายของการ staking นะครับผมส่วนถ้าเป็นเมนูฟังก์ชันการออมนะครับเปรียบเสมือนบัญชีออมทรัพย์ครับผมคือเราฝากเงินกินดอกนะครับแต่ว่าเราจะถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมจะเพิ่มเมื่อไหร่ก็ได้ เป็นเหมือนบัญชีออมทรัพย์ครับมันจะไม่ได้ล็อกแบบนี้นั่นเองนะครับผมทีนี้พอมาเมนู staking ตรงนี้นะครับมันจะมี 2 โหมดให้เราเลือกนะครับก็คือ staking นะครับแล้วก็ DeFi staking นะครับผม ถ้าเรามาดูในหมวดของ DeFi Staking นะครับ ถ้าเกิดเป็นในฝั่งของ DeFi Staking นะครับ มันก็จะมีคำเตือนความเสี่ยงขึ้นมาด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าการทำ DeFi Staking นะครับ จะมีความเสี่ยงมากกว่าการ Staking แบบธรรมดานั่นเอง แต่ในส่วนตัวผมเองนะครับ ผมไม่ได้ทำการ Staking แบบ DeFi แบบนี้นะครับผมก็ คือพอหลังจากที่เรามาดูแล้วเนี่ยนะครับ เห็นไหม มันจะมีอัตราดอกเบี้ยรายปีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเทียบกับการ Staking แบบธรรมดาเนี่ย มันค่อนข้างได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็จำนวนวันก็ไม่ได้สูงมากอะไรด้วยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าการ staking แบบธรรมดาเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับสำหรับส่วนตัวผม แต่ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะครับ ก็คือการ staking แบบธรรมดาเนี่ยมันจะล็อกเงินของเรานะครับ เริ่มต้นที่ 15 วันนะครับ สูงสุดไปที่ 90 วัน แต่ถ้าเกิดเป็น DeFi staking แบบนี้นะครับ มันจะไม่ล็อกเงินนะครับ ก็คือจะเป็นแบบเหมือนการออมเงินนะครับ เราจะฝากเมื่อไหร่ก็ได้ เราจะออมเมื่อไหร่ก็ได้ เราจะถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือความแตกต่าง มันจะมีความยืดหยุ่นมากกว่ากันแค่นั้นเองนะครับผม เหมือนกับการออมในคลิปก่อนนะครับที่ผมได้อธิบายให้ฟังนะครับ ผมก็ประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับฝั่งของ DeFi Staking โอเค ทีนี้เรามาดูที่ Staking นะครับ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง วิธีการ Staking นะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะ Staking นะครับ อยากได้ปันผลเป็น ADA นะครับผมเราก็สามารถโอนเงินเข้ามานะครับใน Binance นะครับ แล้วก็ซื้อเหรียญ ADA เนี่ย แล้วก็มาทำการ staking ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะทำการ staking กี่วันนะครับ 15 วัน 30 วัน 60 วัน หรือว่า 90 วันนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย มันจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยรายปีเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะสมมติเรากดที่ 15 วันเนี่ย ก็จะได้ 17.79 ถูกต้องไหมครับ ถ้าเรากด 30 วันนะครับ จะอยู่ที่ 5.09 นะครับ แล้วก็ 60 วันจะอยู่ที่ 7.79 แต่ละแบบนะครับ 15 วัน 30 วัน 60 วัน 90 วันเนี่ย ก็จะมีปันผลที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ อย่างถ้าเกิดเป็นแบบ 90 วันนะครับ มันขึ้นว่าหมดแล้วอย่างนี้นะครับ นั่นหมายความว่าในการ staking แบบ 90 วันของเหรียญ ADA เนี่ย ก็คือหมดแล้วนั่นเองนะครับ เราก็ไปดูเหรียญอื่นนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถมาเลือกได้นะครับ เห็นไหม อย่างตัว DOT เนี่ยสูงถึง 27.79% ต่อปีเลยนะครับผม แล้วก็จำนวนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.01 DOT แค่นั้นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาเลือกได้ครับ มันจะมีอย่างเค้กเนี่ย สูงถึง 37.49% ต่อปีนะครับ เราก็สามารถนำเงินของเรานะครับมาฝากในรูปแบบของเหรียญเค้กตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการสร้างกำไรโดยที่เราไม่ต้องเทรดนะครับ เหมาะกับคนที่จะออมเงินยาวๆนะครับ ฝากเงินยาวๆนะครับ ที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาเทรดมากนะครับ ไม่ค่อยถนัดในเรื่องของการเทรดเท่าไหร่นะครับ วิธีการนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ไม่เลวเลยนะครับ อย่างน้อยก็ดีกว่าฝากเงินในธนาคาร โอเคไหมครับ เห็นไหมมันก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็เลื่อนลงดูได้เลยครับผม มีน่าจะเกือบ100เหรียญเลยนะครับสำหรับวิธีการ staking แบบนี้นะครับผม โอเค ทีนี้เนี่ยผมจะมา staking ให้เพื่อนๆดูนะครับ สัก1เหรียญละกันนะครับ ผมจะเลือกไปเป็นเหรียญเค้กละกันนะครับ เพราะว่ามันได้ปันผลเยอะดีนะครับ ก็มาเลือกที่ 15 วัน 30 วัน 60 วัน หรือ 90 วันก็ได้เดี๋ยวผมขอดูก่อน 60 วัน 30 วัน โอเค ผมเอา 15 วันแล้วกันนะครับ ผมก็มากด staking ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ ก็มากด staking ตรงนี้ พอเข้ามาหน้านี้นะครับจำนวนที่สามารถใช้งานได้นะครับ ของผมเองเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ 11.29 นะครับ ตรงนี้ผมจะทำการ staking ไปนะครับ ก็คือทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ ผมก็มากดสูงสุดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ได้เลย ทีนี้นะครับรายละเอียดของการ staking ที่เรากำลังจะทำอยู่ตรงนี้ครับเขาก็จะสรุปให้เราฟังด้วยนะครับว่าวันที่ staking ของเรานะครับคือวันไหนนะครับ ถ้าผมทำวันนี้ก็คือวันที่ 27 นะครับ เดือน 5 นะครับผมปี 2021 นะครับผมการ staking นะครับจะเริ่มดำเนินการนะครับก็คือวันที่ 28 เอาง่ายๆ สมมุติว่าเราทำการ staking ไปวันนี้นะครับ มันจะเริ่มนับให้เราเนี่ยก็คือในวันพรุ่งนี้หรือว่าในวันถัดไปนั่นเองนะครับ ก็คืองวดดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ที่ 1 วัน นะครับผมเราฝากวันนี้เรา staking วันนี้นะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยจะคิดให้เราก็คือในวันถัดไปนะครับผมคิดง่ายๆเลย แล้วก็วันสิ้นสุดการจ่ายดอกเบี้ยนะครับก็คือวันที่ 11 นะครับเดือน 6 นั่นเองนะครับผมเวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเขานะครับผมและหลังจากเมื่อครบวันสิ้นสุดในการจ่ายดอกเบี้ยนะครับผมระยะเวลาในการ redemption นะครับก็อยู่ที่ 1 วันนะครับก็หมายความว่า หลังจากที่มันถึงกำหนดวันที่ 11 แล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องรออีก 1 วันนะครับก่อนที่ยอดเงินของเราเนี่ยจะกลับเข้ามาสู่กระเป๋าของเรานะครับก็คือจะต้องใช้เวลาประมาณ 1 วัน แล้ววันที่เราจะถอนได้จริงๆนะครับก็คือวันที่ 13 เดือน 6 นั่นเอง นะครับประมาณนี้เขาก็จะสรุปดอกเบี้ยโดยประมาณให้เราเลยนะครับว่าดอกเบี้ยที่เราจะได้นะครับโดยประมาณเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอย่างส่วนตัวผมเองก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.174 นะครับเค้กนั่นเองโอเค ประมาณนี้นะครับเรามาอ่านข้อมูลตรงนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับแล้วก็มากดตรงนี้ได้เลยครับฉันได้อ่านและยอมรับข้อตกลงนะครับ ติ๊กไป1ที นะครับแล้วก็ยืนยันการซื้อได้เลยครับ ก็ทำการปล่อยกู้เสร็จเรียบร้อยนะครับหรือว่าทำการ staking เรียบร้อยนะครับผม ในวันที่เราจะถอนได้นะครับก็คือวันที่ 13 เดือน 6 นั่นเองนะครับผมแค่นี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับผมในการ staking เนี่ยเราสามารถได้กำไร 2 เด้งเหมือนกันนะตรงนี้นะครับในการออมเงินส่วนตัวเราแล้วเนี่ยถ้าเหรียญนั้นนะครับมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนั่นคือเด้งที่1นะครับและถ้าเราได้ปันผลกลับมาเป็นเหรียญนั้นที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นด้วยเนี่ยนั่นก็เป็นเด้งที่2นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ไม่เลวเลยในการทำ staking กับทาง Binance นะครับผมเรียกง่ายๆว่าได้กำไร2เด้งโดยที่เราไม่ต้องเทรดนะครับผมปล่อยให้เงินมันทำงานของมันไปนะครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มากดเสร็จสิ้นตรงนี้ได้เลย ทีนี้นะครับเราสามารถดูประวัติในการ staking ของเราได้นะครับโดยการมากดตรงนี้นะครับด้านบนมุมขวากดเข้ามา1ทีนะครับมันก็จะมีประวัติการ staking ของเรานะครับอย่างที่ผมได้ทำไปเมื่อกี้นี้นะครับก็ขึ้นมาอันแรกเลยนะครับเห็นไหมมันก็จะบอกของเราเลยนะครับแล้วก็การไถ่ถอนของเรานะครับจะไถ่ถอนได้วันไหนบ้างนะครับอันนี้เป็นการไถ่ถอนของผมครั้งก่อนนะครับผมได้ถอนเหรียญเค้กออกมานะครับซึ่งผมได้ทำการล็อกไปอยู่ที่90วันนะครับก็ได้ทำการถอนมาเป็นที่เรียบร้อยเราก็สามารถมาดูดอกเบี้ยตรงนี้ได้ด้วยนะครับว่าดอกเบี้ยที่เราได้เนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับมันจะบอกเป็นรายวันเลยเห็นไหม จะบอกดอกเบี้ยรายวันของเราเลยนะครับว่าเหรียญนี้ในวันนี้ได้เท่าไหร่นะครับเห็นไหมผมก็เอามาในการ staking เนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้นะครับไปลองดูแล้วกันนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่สนใจในการออมเงินกับทาง Binance ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ